กลับมาถึงช่วงอีกช่วงหนึ่งของรายการแล้วครับก็คือช่วงรับสายจากคนทางบ้าน
ใช่แล้วค่ะ เหมือนที่บอกไปช่วงแรกนะคะ ว่าการที่เราได้แชร์ประสบการณ์เรื่องราวชีวิตให้กับใครคนใดคนหนึ่งฟังนะคะ ก็เปรียบเสมือนเป็นการระบาย และยังเป็นเครื่องช่วยเตือนใจอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับถูกต้องอย่างที่ปักป้ายพูดเลยครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าปัญหาเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับตัวเราเองหรือเปล่าบางทีเราอาจจะฟังคนทางบ้านแล้วมั่นใจว่ามันไม่เกิดขึ้นสุดท้ายเกิดขึ้นกับตัวเราเอง
ใช่
เราจะได้มีแนวทางแก้ไขไงครับว่าเราควรจะแก้ไขยังไง
ค่ะ
ครับงั้นบอกเบอร์ก่อนดีกว่าครับเบอร์ของเรานะครับของรายการเราจะขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ชื่อเบอร์ว่า096นะครับ740 5569อีกครั้งนะครับ096 740 5569ใครมีปัญหาอะไรก็แชร์มาได้เลยครับแล้วก็อยากจะระบายอะไรก็ระบายมาได้เหมือนกันครับ
ใช่ค่ะเบอร์ขึ้นที่หน้าจอโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกคนเราอยากจะมาฟังเรื่องราวประสบการณ์ความรักจากคนทางบ้านกันค่ะ ว่าจะตรงกับพวกเราไหมรักผิดจังหวะจะเป็นยังไงจะหนักกว่าเราหรือว่าจะอุ๊ยแค่นี้เองอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่หรือบางคนก็อาจจะมาพูดในมุมบวกก็ได้เป็นรักถูกจังหวะ
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวรอสายจากทางบ้านนะครับมาดูกันว่าสายแรกเราทายกันก่อนไหมว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
อาจจะผู้หญิงนะหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าแต่ซานต้าปักขอถามหน่อยแบบเวลาซานต้าแบบมีเรื่องไม่สบายใจแล้วเราอยากระบายเนี่ยส่วนมากเรามีบุคคลเขาเรียกอะไรเป็นเพื่อนสนิทที่แบบโทรไปครั้งไหนก็รับฟังไหม
เหรอ ระบายนี่คือระบายยังไง
ระบายแบบสบายท้องอ่ะไม่ใช่โทรระบายแบบเล่าเรื่องสิฉันเจออย่างนี้อย่างนี้มาสายแรกของเรา
อ๋ออย่างนั้นอ๋อ อ่ะรับเลยดีกว่าไหม
โอ๊ยตื่นเต้นไหนดูซิ
รับเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่อคุณอะไรครับ
อ๋อ ชื่อเปิ้ลค่ะ
คุณเปิ้ล
ชื่อคุณเปิ้ลนะครับคุณเปิ้ลขอถามอายุหน่อยได้ไหมครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ อ๋อ อายุ18ค่ะ
คุณเปิ้ลอายุ 18 ยังเรียนอยู่
ครับอายุ18 ตอนนี้ก็คือยังเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมครับ
เพิ่งยังเรียนหนังสืออยู่ค่ะ
อ๋อครับผมคุณเปิ้ลวันนี้มีประสบการณ์ความรักจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังครับรักผิดจังหวะของคุณเปิ้ล
อ๋อ อยากจะมาเล่าให้ฟังอะค่ะ วันนี้อยากจะมาแชร์ให้ฟังเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองแอบชอบรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งอะค่ะ
โอ้
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะชอบรุ่นพี่คือเราอะไปส่องเฟซเขามานานมากๆแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาอะมีแฟนอยู่แล้ว ซึ่งเขาไม่เคยโพสต์รูปกับแฟนเขาเลยอะค่ะ
โอ้ครับ แล้วยังไงต่อครับ
ใช่ แล้วก็คือเราอ่ะก็แบบมันชอบมานานก็คือรวบรวมความกล้าค่ะแล้วก็
ทักเข้าไปคุย
inbox
ครับ
inbox ค่ะเข้าไปสวัสดีค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
แล้วเขาคุยตอบกับเรามาบ้างไหมคะ
เขาก็ส่งแบบอีโมจิมาค่ะก็ส่งมาแล้วเราก็เออก็คิดว่าเขามีใจเราก็ดีใจเออแล้วเราก็แบบ เออทักเขาไปสวัสดีค่ะอยู่โรงเรียนเดียวกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยเป็นรุ่นพี่อะ
อ๋อ เป็นโมเมนต์ที่กำลังน่ารักเลยนะครับเนี่ย
แสดงว่ารุ่นพี่คนนี้ก็ต้องแบบเป็นคนดังมีชื่อเสียงในโรงเรียนไหมคะ
ฮอตไหมครับฮอตในโรงเรียนไหมครับรุ่นพี่คนนี้
ใช่ค่ะเขาก็คือเขาก็หล่อเขาก็เป็นนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นนักกีฬาด้วย
โอ้ยเป็นนักกีฬาด้วยโอ้โหขวัญใจสาวๆประจำโรงเรียนเลย
ใช่ใช่ใช่
ฮอตแน่ๆคนเนี้ย
ใช่ใช่ก็คือเราชอบอะไรอย่างนี้แต่เราก็ไม่เคยเห็นในโรงเรียนเราก็ไม่รู้ว่าเขาว่ามีแฟนหรือยังเพราะเขาก็ไม่เคยควงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็ไม่เคยลง
ครับ อืมไม่ลงรูปด้วย ครับ
เราก็คือชอบเขาแต่พอแบบเมื่อ2-3 เดือนที่ผ่านมาค่ะเราก็ไปส่องเฟซเขาอีกแต่ทีเนี้ย
ครับ
มันก็คือแบบเหมือนอกหักอะ เออเพราะว่าเขาว่าลงรูปแบบเหมือนจับมือกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดังป๊อกอกหักดังป๊อก
ค่ะ อืมใช่แล้วเราก็รู้สึกแบบเฟลอะ
อกหัก ครับ
อืมแล้วเราก็รู้สึกว่าเรารักเขาไปแล้ว
อ๋อแล้ว2
<laughs>
เดือนก็ไม่นานด้วยนะ
รักเขาไปแล้วแสดงว่าเราก็ต้องมีการพูดคุยกับเขาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรใช่ไหมคะ
2 เดือน
ก็คือคุยก็คือทักเขาก็ทักมาเราก็ทักไปแต่ก็คือไม่ได้แบบคือด้วยความที่เราแอบชอบมานานแล้ว
อืม ครับ
พอเราคุยกับเขาแล้วเขาตอบมาเราก็คือมีความหวังอะไรอย่างนี้แต่เขาก็
อืม
เขามาให้ความหวัง
คงไม่ได้คิดอะไรกับเราหรอกแต่เรารู้สึกแบบเออใจฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้ว คุยกันทุกวันไหมครับเนี่ยในระยะเวลาแบบ2 เดือน3 เดือนเนี่ยครับ
ก็คุยกันเกือบทุกวันค่ะก็ไม่ได้ทุกวันแต่พอแบบ
โอ้โฮเขาก็ยังตอบนะ
เอาแล้วพอเรารู้ว่าเขามีแฟนแล้วเราคุยกับเขาต่อไหมคะ
ไม่คุยค่ะ อืมมันเหมือนกับหัวข้อในรายการเลยอะค่ะก็คือรู้สึกว่าแบบเราก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วแต่เราก็รู้สึกว่าเออเราอาจจะเข้ามาผิดจังหวะในเวลานี้
อืมครับถามก่อนเลยว่าณ
อืมใช่
ตอนนี้คือเสียดายไหมครับ หรือว่า
เสียดายก็ภาวนาให้เขาแบบ ไม่
เลิกกัน
อ๋อ
ได้ภาวนาให้เขาเลิกกัน
แน่เลย
ก็ยังภาวนาอยู่ด้วย
หรอกค่ะ
ขอให้เขาเลิกกันใช่ไหม
ไม่ได้ภาวนาให้เลิกกันแต่ก็ภาวนาว่าเออถ้ามันเป็น
เอา
หันมามองเราบ้าง
วันของเราก็ขอให้เขาแบบมาหาเรานะอะไรอย่าง
ร้าย ร้ายมาก
อ๋อก็ยังแอบหวังอยู่
นี้
ก่อนที่เขาจะโพสต์รูปกับแฟนเขาเนี่ยเราได้มีการสารภาพรักเขาไหมว่าเอ้ยพี่คะหนูชอบพี่นะอะไรอย่างเงี้ยเราได้มีการบอกเขาไหม
อ๋อ ไม่มีค่ะเขิน
อ๋อทำไมไม่บอกอะครับโอ้โฮคุยตั้งถือว่าคุยตั้งเป็นเดือนนะน่าจะรีบน่าจะรีบบอกเขาเลยเผื่อว่าแบบเราเหมือน
เอา เอาคุยตั้ง 2 เดือนน่ะ
ไม่เอาเขินค่ะ
กั๊กเขาไว้ก่อนไงครับ
ใช่เขินคือเราต้องใช้เวลาคุยกันก่อนไม่กล้าบอกอะค่ะ
อืมแต่ว่าเป็นผู้หญิงด้วยไงเป็นผู้หญิงด้วยจะไปบอกก่อนมันก็ยังไงอยู่
ดูแบบดูเชิงดูอะไรอย่างนี้ก่อน
ผู้หญิงสมัยนี้เราชอบเขาเราบอกก่อนได้ค่ะไม่ผิดค่ะ
ใช่เราต้องมั่นใจแบบนี้ครับ <chuckles>
โอ้ยเขินนะคะ
เนี่ยไงเพราะว่าเราเขินไงเราก็เลยแบบ ก็เลยหลุดมือไปตัวแล้ว
เดี๋ยวคนถัดไปคนถัดไปจะรีบบอกเลยค่ะ
อาได
มีคนถัดไปแล้วเหรอคะ
้
มีแล้วค่ะ
อ๋อ ก็ขอให้สมหวังกับคนถัดไปนะครับขอให้เป็น
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
คนที่ใช่แล้วก็คนที่ใช่คนที่ถูกเวลา
ใช่ค่ะ
นะครับก็จะได้เป็นรักที่ถูกจังหวะนะครับ
ได้เพราะว่าต้องรีบ move on ให้เร็วค่ะเพราะไม่งั้นจะเศร้านาน
โอ้โฮถูกต้องแล้ว
ดีแล้วค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซานต้าสายเมื่อกี้ซานต้ามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้แอบรักรุ่นพี่เนี่ย
อุ๊ยผมว่าน้องอ่ะเขาก็ทำถูกแหละว่าเขาเป็นผู้หญิงผมก็เข้าใจแต่ถ้าเป็นผมอ่ะผมจะรีบบอกเขาเลยนะเพราะว่าผมไม่เหมือนอย่างที่บอกไปครับว่าเราบอกเขาเนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะคบก็ได้เราแค่บอกแสดงความรู้สึกของเราว่า
อืม ใช่ว่าเราคิดยังไง
เราชอบเขานะเราคุยกับเขาคือเราชอบนะแต่ว่าเขาอาจจะผมก็ไม่ได้บังคับว่าเขาก็ต้องกลับมาชอบเรา
ต้องชอบฉันกลับนะอะไรประมาณนี้
ใช่ไม่จำเป็นแต่ว่าเราแค่บอกความรู้สึกออกไปผมว่ามันไม่ผิดนะอันเนี้ย
โอเคมาเรามารับสายจากทางบ้านกันค่ะ
ใช่ครับ มาสายสองกัน ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อโฮเลยค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรนะคะ
โมลี่โมลี่โมลี่ก็ได้
โม
โมลี่อะค่ะโมลี่
โมนี่
อ๋อโมนี่ครับคุณโมนี่อายุเท่าไหร่ครับ
โมลี่ ใช่ 25ค่ะ
อายุ25นะคะ
25เหรอครับ
ค่ะ
ครับวันนี้คุณโมนี่มีเรื่องอะไรจะแชร์กับเราสองคนบ้างครับกับเรื่องรักผิดจังหวะ
ตอนมหาลัยค่ะก็เหมือนกับว่าตอนนั้นช่วงแบบฝึกงานแล้วก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนว่าก็จะมีกลุ่มแบบเป็นกลุ่มแบบน้องๆเพื่อนๆกันสักประมาณแบบ10 กว่าคนเงี้ยค่ะแบบจะอยู่บ้านหลังเดียวกันใช่ไหมคะ
อืมครับ
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นรุ่นน้องเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าไปชวนเพื่อนของเขาจากอีกมหาลัยนึงก็คืออยู่ย่านรังสิตนั่นแหละแล้วก็แบบเอามาแบบมาจอยกันมาแบบ ไปเล่นกีฬากันเหมือนเป็นกลุ่มที่แบบ
ครับ
กลุ่มพี่น้องที่เอาไปแบบเล่นกีฬาแข่งกีฬากันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ก็เหมือนเราเขามาแล้วเหมือนกับว่าเราเองก็เป็นคนแบบว่ายังไงเป็นพี่ที่แบบติดตลกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วเหมือนกับเพื่อนเขาก็ชวนคนนั้นมาว่าเขาก็คือแบบมีแฟนอยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แล้วก็เป็นแบบว่ามาเล่นกันอะไรกันแต่ว่าคือ พอจบแบบมาเล่นกันแล้วก็แบบเหมือนได้มาเจอกันแต่ว่าก็ไม่ได้แบบพูดคุยอะไรกันมากเพราะว่าก็อารมณ์แบบ feel แมนๆทั้งคู่
อาครับผม
ก็เลยแบบไม่ได้แบบสนใจอะไรใช่แล้วก็เหมือนแบบหลังจากนั้นก็ผ่านไปสักประมาณอีกประมาณเดือนนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าได้กลับมาเจอกันอีกแบบทั้งทีมเลยแล้วไอ้กลับมารอบสองก็เป็นแบบไปแข่งที่
ครับ
บางแสนใช่ไหมคะไปอยู่บางแสนกัน
ครับผมบางแสนครับ
แล้วเหมือนแบบพอแข่งเสร็จปุ๊บเราก็แบบไปเจอกันบางแสนนั่งแบบ hang out กันปกติอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็แบบไม่ได้ลงมา
ครับ
hang out นะเพราะว่าเขาก็ไปคุยกับแฟนเขา
อ๋อครับ
ใช่ไปคุยกับแฟนเขาพอเสร็จแล้วแบบเหมือนเขาก็แบบลงมาแล้วเราก็ต้องแบบตื่นเช้าเพื่อที่จะแบบไปทำงานต่ออะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเราก็แบบไม่ได้พูดคุยอะไรกันทีนี้พอเหมือนกลับมาที่รังสิตเราก็แบบไปเล่นกีฬากันตอนเย็นนะคะเป็นเหมือนแบบว่าเราก็แบบโต๊ะไม่ใช่เชิงโต๊ะอะค่ะแต่ว่าแบบ แกล้งหยอกกันไปหยอกกันมาอะไรเงี้ยแบบพวกคนอื่นเขาก็จะบอกว่าแบบแบบระวังผีผลักนะระวังแบบระวังชอบกันจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ ครับ
แต่เราก็แบบไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็เป็น feel แบบว่ามีแฟนอยู่แล้วแล้วก็แบบไม่ใช่สไตล์เราที่เราจะไปชอบเขา
ครับ
ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าเราก็กลับบ้านใช่ไหมพอเรากลับบ้านเหมือนเขาเองอ่ะก็มีแฟนแฟนเขาก็แบบเหมือนไปแข่งกีฬา
อืม
แบบหาการติดต่อกันไปแข่งกีฬาอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบ เพิ่งรู้ทีหลังว่าเขากับแฟนเขาก็แบบอยู่ในช่วงแบบว่าระหองระแหงอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็เหมือนกับว่าทักคุยกับรุ่นน้องที่เป็นแบบเพื่อนเขาว่าแบบเอ้ยแบบ จะทักมาหาเราดีไหมแบบมาแกล้งเราเล่นอะไรเพราะว่าเรากลับบ้านไงปกติเราจะนอนอยู่บ้านเดียวกันที่รังสิตที่บอกไปแต่ว่าพอเรากลับบ้านมาเหมือนเขาก็แบบเฮ้ยทักแบบมาแบบโต๊ะเราเล่นๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ใช่เขาก็แบบเหมือนกับว่าโอเคทักมาโต๊ะเราเล่นๆอะไรเงี้ยมาคุยกับเรา2-3 วันก่อนที่เราจะกลับไปรังสิตแต่เหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่สามารถที่จะแบบบอกใครได้เป็น feel แบบเพราะทุกคนแบบเป็น
ครับ
feel แบบพี่น้องเพื่อนกันหมดเลย
อืมครับก็แสดงว่าอย่างงี้ก็คือ
อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีใครคิดว่าแบบ
ไม่มีใครรู้เลยเหรอครับ
ใช่ไม่มีใครรู้เลยเพราะว่ามันไม่มีแบบเหมือนมองผิวเผินมันไม่สามารถเป็นไปได้
ครับ
อืม
เหมือนแบบเพราะว่าคนอื่นเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้ชอบสไตล์นี้นะคนนี้เขาก็แบบไม่ได้ชอบสไตล์เราเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมครับ
อืม
ใช่แต่เหมือนเขาก็แบบทักมาแล้วก็แบบมาเหมือนมาคุยกันแบบหยอกล้อเล่นกันอะไรเงี้ยเป็น
ครับ
แสดงว่าเขาก็มีแฟน
feel พี่น้องหยอกล้อเล่นกันใช่พอเหมือนหลังจากนั้นเราก็กลับไปรังสิตพอกลับไปรังสิตมันก็จะเป็นเหมือนแบบบ้านบ้านนึงที่เราต้องนอนรวมกันประมาณแบบ5-6 คนเลยอะแบบเป็นพวกแบบนอนกันแบบนอนเรียงกันแบบ5-6 คนอะไรเงี้ย
โอ้โฮ ครับ
แต่เราก็จะนอนเรียงกันแล้วแบบเหมือนแบบ ก็เหมือนแบบแอบกันไปอย่างเงี้ยประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ที่แบบแอบคุยกันแอบแบบแอบเจอกันแบบพอคนอื่นไปห้องน้ำเราก็อาจจะเจอกันที่สนามอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel แบบนี้มากกว่า
ครับ อ๋อเป็นโมเมนต์นี้เลยนะครับครับ
ใช่แล้วก็ไปดูดวงไปคุยกับเพื่อนแล้วแบบเอ้ยไม่แบบเหมือนรู้สึกแบบเราจะแบบเป็นช่วงมันแบบเป็น feel แบบหวั่นไหวอะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่พอเสร็จแล้วก็แบบ แต่ว่าก็จะทำให้ทุกคนไม่รู้แบบเหมือนว่าเพื่อนๆทุกคนจะไม่มีทางแบบจับได้อะไร
อืมครับ
พอแบบเราตอนนอนเราก็จะแบบเป็น feel เหมือนแบบรักใน สมัยเรียนเลยคือแบบอยู่ในผ้าห่มเนี้ยแล้วก็แอบจับมือกันในผ้าห่มนี้เพราะว่า
โอ้ยน่ารัก
เราไม่สามารถแบบว่า เปิดเผยให้คนอื่นเขารับรู้ได้ get feel ไหมคะ
ครับ
อืม
ใช่แต่ว่าตอนนั้นเขาก็แบบยังมีแฟนอยู่นะเขาก็ยังมีแฟนอยู่นะ ก็เป็นแบบความสัมพันธ์นี้มาจนกระทั่งที่แบบเขาอะไปเลิกกับแฟนเขาอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นแบบคนในบ้านก็แบบเริ่มสังเกตแล้วว่าแบบเอ้ยทำไมถึงเลิกกันหรือแบบแอบคุยกับใครในบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพฤติกรรมเราบางอย่างก็แบบ
อา ครับเริ่มจับผิดกันแล้ว
อาจจะหลุดไปทำให้เขาแบบว่าให้คนอื่นแบบรู้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยที่จะบอกเพื่อนเราทั้งสองคนว่าแบบเอ้ยมันเป็นแบบนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นมาก็แบบ
ครับ
พอเหมือนแบบทุกคนในบ้านรู้อ่ะมันก็จะมีน้องคนนึงที่แบบ คอยแบบว่าเป็นอารมณ์เหมือนแบบเป็นแม่ของบ้านแม่ของทีมอะไร
ค่ะ
อาครับ
อย่างเงี้ย ก็จะคอยจับว่าแบบเฮ้ยแบบคุยกันหรอแบบอย่าเพิ่งแบบห้ามคุยกันนะ
เออเริ่มมีคนจับได้แล้ว
อะไรเงี้ยแบบ ใช่แบบห้ามคุยกันนะแบบจับแยกเลยปกติแบบนอนก็จะนอนแบบเกือบติดกันพอแบบมีคนรู้ก็แบบนอนคนละมุมเลยแบบนอนอยู่ซ้ายคนนึงแล้วก็แบบมี
โอ้โฮโดนจับแยกเลยทีนี้
อีก5 คนมากั้นเลยแล้วก็อีกคนนึงอยู่ริม
ครับ
คือแบบกระจายกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือโนห้ามมีความรักเลย
ทีนี้ก็ยากขึ้นแล้วทีนี้อุปสรรคเริ่มมาแล้วครับ
ใช่ก็แบบ
แล้วเป็นยังไงต่อครับ
ใช่ก็แบบเป็น feel แบบแยกกันเลยแล้วก็แบบ
ครับ
แล้วเวลาไปไหนมาไหนแบบเขาก็จะสังเกตแล้วแบบเฮ้ยสองคนนี้มันหายไปไหนแบบไปเซเว่นหรือไปไหนกันแบบไปแบบจับกันแบบปกติแบบไม่ให้แบบยืนติดกันแล้วทีเนี้ยไม่ให้แบบไปไหนมาไหนด้วยกันคือแบบให้แยกเลยแล้วก็เป็นที่จับตามองของแบบ6-7
ครับ
คนเลยที่แบบจับตามองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะอย่างตอน2 ปีอย่างเงี้ยพอเราแยกกันไปเราก็รู้สึกเสียดายว่าแบบมันยังไม่เต็มที่เลยที่แบบว่าเรายังไม่แบบทำอะไรกันสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ก็คือจบสถานะ
ใช่
ต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่เหรอครับ
ถ้าตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามาคุยกันกลับมาคุยกันที่จะพร้อมที่จะไปเป็นแบบเลื่อนขั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อ๋อ ก็ถือว่ายังไปกันต่อได้
ใช่ยังไปกันต่อได้แต่ว่าตอนนั้นก็แบบ ต้องแบบปกปิดไว้เยอะเพราะว่าเหมือนกับว่ามันไม่ได้ปกปิดแค่คนในบ้านเหมือนกับว่า
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรคนแบบสังคมเราอย่างเงี้ยมันอยู่ในแบบละแวกเดียวกันแล้วแบบแฟนเก่าเขาก็เป็นแบบอยู่ในวงการเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคนมันก็เหมือนว่า
ครับ
ต้องรู้จักเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่
แล้วอย่างนี้ คุณถ้าถามเรื่องข้อคิดดีกว่าคุณโมนี่ได้ข้อคิดอะไรจากความรักในครั้งนี้บ้างครับ
ความรักครั้งนี้ก็เมื่อก่อนก็คงจะเป็นคนที่แบบมองคนด้วยแบบว่ารูปลักษณ์ภายนอกเพราะแบบไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเนาะก็เลยแบบถ้ามองเรื่องตรงนี้ก็เหมือนกับว่าอะไรที่เราสบายใจแล้วเนี้ยมันไม่จำเป็นที่ต้องมีแบบว่า มีแบบว่าภายนอกเราไม่ต้องมองภายนอกเลยอะไม่ต้องมองหน้าตาไม่ต้องมองฐานะไม่ต้องมองการใช้ชีวิตเนี่ยแต่ถ้าแบบอะไรที่มันสบายใจแล้วมันก็จะไปเองแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำเลยแบบอย่าไป plan ไว้เยอะเพราะว่าสุดท้าย
ครับ สุดยอดครับ
plan ไว้เยอะอนาคตอาจจะแบบแยกทางกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมครับผมแล้วถามอีกอย่างหนึ่งครับเนี่ยคุณโมนี่รับชมเราจากทางช่องทางไหนครับเนี่ย
จากทางเพื่อนค่ะเพื่อนแนะนำมา
อ๋อ
อ๋อเป็นแบบว่าเพจ Facebook หรือว่าทีวีช่อง76คะ
การเป็นเพจเฟซบุ๊กค่ะ
อ๋อ
อ๋อครับ
ยังไงก็ฝากกดติดตามเพจใหม่เราด้วยนะคะสดๆร้อนๆเลย
ครับอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆเลยนะครับเยอะๆเลยครับคุณโมนี่
ชื่อเพจ Facebook Podlove Story นะคะ
ได้
ครับแล้วก็ V6 TV ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับก็วันนี้ขอบคุณคุณโมนี่มากๆเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ความรักกับเราครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็แอบเศร้านิดนึงเนาะเรื่องนี้ของคุณโมนี่ว่าแต่ซานต้ามีมุมมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องของโมนี่
ผมว่าของคุณโมนี่เนี่ยมันมีทั้งสองมุมเลยนะมุมบวกกับมุมลบนะ
อืม อืม
มุมบวกก่อนเลยเขาเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะที่กับการที่เขาต้องปิดบังแล้วเขาไปอยู่กับครอบครัวเขาแล้วครอบครัวเขายอมรับกับ
อืม
สิ่งที่ต้องเป็นแบบนี้
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนๆรู้บางคนอย่างที่ว่า แต่ข้อลบเนี่ย อึดอัดนะ
มันต้องหลบๆซ่อน
2 ปีแล้วคือแบบทำอะไรก็ไม่ได้จะเปิดตัวก็ไม่ได้จะไปไหนด้วยกันก็ไม่ได้ต้องแอบต้องเหมือนทุกอย่างอย่างที่ผมบอกคือเมื่อกี้ต้องกักทุกอย่าง
ๆใช่
มันอึดอัดซึ่งแบบ จะว่าผิดจังหวะไหมอย่างเงี้ยก็ผิดนะ
คือคิดว่าผิดนะเพราะว่าปักมองว่ามุมมองของปักละกันเนาะในเรื่องของคุณโมนี่เนี่ยเท่าที่ฟังมาคือเขาค่อนข้างมีความอดทนสูงอยู่เหมือนกันนะ
ครับ ใช่แล้วเขาเป็นคนคิดบวกนะ
คือ2 ปีเธอ2 ปีออกไปข้างนอก
นานนะ <laughs> ไม่ใช่ 2 เดือนนะ
ออกไปข้างนอกต้องแกล้งทำเป็นแบบเออเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเราแค่อยู่ทีมแบบเล่นกีฬาด้วยกันแต่จริงๆฉันกับเธอรักกันแอบจับมือกันคือทุกอย่างมันแบบไม่ชัดเจนอะปักว่ามันหลบๆซ่อนๆแล้วก็แต่ถ้ามองในเรื่องดีเนาะก็คืออย่างที่ว่าแหละเขา
ยิ่งกว่านั้น ไปนัดเจอกัน
เขาเรียกว่าอะไรเขามีความรู้สึกที่ดีให้กันและกันแล้วก็มันก็สานสัมพันธ์กันได้เรื่อยๆเพราะว่าการที่ไม่ใช่แบบเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นแฟนกันอะ
ครับ ใช่ อืม
พอเราไม่ได้เลิกกันเราก็ยังแบบเป็นเพื่อนกันได้อยู่แล้ว
ครับ
การที่เป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันเพราะว่ามันได้เรื่อยๆ
ครับ
แต่แค่มันจะสถานะไม่ชัดเจนแค่นั้นเอง
ถูกต้องที่สุดก็อย่างที่บอกครับรักผิดจังหวะวันนี้ของเราก็มีหลายหัวข้อเลยครับมากมายซึ่งไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เห็นนี่ก็คือมีอย่างน้องๆโทรมาแล้วก็มีพี่คลิปพี่วันนี้โทรมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ได้คุยกันแบบพอหอมปากหอมคอไปแล้วเนาะกับปัญหาเรื่องรักผิดจังหวะใครนะคะที่วันนี้พลาดโทรเข้ามาไม่ติดในรายการนะคะพรุ่งนี้รอโทรเข้ามาใหม่ได้เลยแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือทางทีวีช่อง
ครับ
PSI ช่อง76ค่ะแล้วก็มี YouTube นะคะแฟนเพจ V6 TV ค่ะ
ใช่แล้วก็ยังมีของรายการเราอีกที่เป็นแฟนเพจก็คือ
ใช่ค่ะสดๆร้อนๆเลย
Podlove Story
ใช่แล้วค่ะ
ครับแล้วก็พบกับพวกเราได้ทุกวันพุธและวันพฤหัสเวลา 20:30 นนะครับเพราะทุกปัญหาความรักต้องถูกแก้ไขครับ
พบกับพวกเราในรายการ Podlove Story ค่ะ
Podlove Story แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ